พระปีนเสาโดนทำร้ายหน้าช่อง 8 ตำรวจเร่งล่าคนร้าย เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 วงการพระสงฆ์ต้องเผชิญกับข่าวที่สะเทือนใจ เมื่อพระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสาถูกชายฉกรรจ์ 3 คน กระโดดถีบทำร้ายร่างกายอย่างอุกอาจหน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พระครูปลัดธีระ เดินทางมาเข้าร่วมรายการคนดังนั่งเคลียร์ เพื่อพูดคุยในประเด็นที่กำลังร้อนแรงในวงการศาสนา ในรายการดังกล่าว ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 มีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในประเด็นปัญหาทางศาสนามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หนึ่งในนั้นคืออาจารย์บีคนตื่นธรรม และอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ซึ่งร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์ ในระหว่างรายการได้มีการโฟนอินจากกัน จอมพลัง ซึ่งเป็นบุคคลที่เคยถูกพาดพิงในประเด็นข้อพิพาทบางอย่างเกี่ยวกับพระสงฆ์ โดยในระหว่างการโฟนอิน กัน จอมพลังได้กล่าวด้วยน้ำเสียงดุดันว่า ผมไม่ยอมให้ใครด่าฟรี ถ้าพาดพิงถึงผม ก็รอรับหมายได้เลย คำพูดนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังการถ่ายทำสิ้นสุดลง พระครูปลัดธีระได้เดินออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ที่ด้านหน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 โดยพูดถึงความคิดเห็นและข้อเรียกร้องในประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการ ระหว่างที่กำลังให้สัมภาษณ์ทันใดนั้น ชายฉกรรจ์ 3 คนได้เข้ามาบุกทำร้ายพระครูปลัดธีระโดยไม่ทันตั้งตัว ตามคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์ คนร้ายใช้กำลังทั้งเตะและต่อยพระครูปลัดธีระจนล้มลงกับพื้น ก่อนที่จะรีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ภายหลังเกิดเหตุการณ์ กัน จอมพลังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ด่วน ปีนเสาถูกชายปริศนาเตะกระเด็นหน้าช่อง 8 ทำให้โพสต์นี้กลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว มีชาวเน็ตกดไลค์และแชร์โพสต์ดังกล่าวนับหมื่นครั้ง หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้อย่างร้อนแรง บางคนตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงเกิดการใช้ความรุนแรงกับพระสงฆ์ในที่สาธารณะ หลังเกิดเหตุ พระครูปลัดธีระได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลบางเขน เพื่อแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ พร้อมขอให้ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เพื่อใช้ติดตามตัวคนร้าย นอกจากนี้ยังเดินทางไปโรงพยาบาล เพื่อทำการตรวจร่างกายและเก็บหลักฐานบาดแผล ซึ่งจะใช้ประกอบสำนวนในการดำเนินคดี นายประพันธ์ กิติฤดีกุล ตัวแทนจากองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ของเขา โดยระบุว่า นี่เป็นเหตุการณ์ที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง ไม่ว่าพระสงฆ์รูปใดจะมีข้อขัดแย้งหรือปัญหาส่วนตัว แต่การใช้ความรุนแรงกับพระสงฆ์เช่นนี้ ถือเป็นการกระทำที่ผิดทั้งกฎหมายและจริยธรรม นายประพันธ์ยังได้ทำการไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook ของเขา โดยเน้นย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระครูปลัดธีระถูกคุกคาม เขาได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่พระครูปลัดธีระเคยถูกคุกคามเมื่อเดินทางไปยังสถานีโทรทัศน์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งครั้งนั้นคนร้ายก็ยังคงลอยนวล ทางฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขน ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณหน้าช่อง 8 และเส้นทางหลบหนีของคนร้าย เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้ แต่เจ้าหน้าที่จะเร่งดำเนินการ เพื่อตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด เหตุการณ์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งแสดงความเห็นใจต่อพระครูปลัดธีระที่ถูกทำร้าย ขณะที่อีกฝ่ายตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการกระทำหรือคำพูดบางอย่างของพระสงฆ์รูปนี้ในอดีต ซึ่งเคยตกเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้ง ประเด็นที่ต้องจับตา ใครอยู่เบื้องหลังการทำร้ายพระสงฆ์ในครั้งนี้ การตรวจสอบกล้องวงจรปิดจะสามารถเปิดเผยตัวผู้ก่อเหตุได้หรือไม่ การดำเนินการทางกฎหมายของกัน จอมพลัง จะมีผลกระทบต่อประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างไร เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจในวงการพระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาการใช้ความรุนแรงในสังคมที่ยังคงมีให้เห็น และยังต้องจับตาดูว่า คดีนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใด